กล้าหาญใช้บัญชีตัวเอง รับเงินยาไอ นะแล้วใช้บัญชีม้านะใช้บัญชีม้านะครับ โอนเข้าบัญชีใครเมียบิ๊กตอ แล้วไม่ใช่บัญชีม้านะครับบัญชีตัวเองนั่นแหละคือเส้นเงินจาก ยาไอ 1,500 กิโลกรัม คดีก็ยังหมกยังดองกันอยู่ มาอีกอันหนึ่งนะครับ คดีเป้รักผู้การ มันเป็นไปได้ไงตำรวจมีเงินหมุนเวียนในบัญชี560ล้านบาท เหมือนเดิม พบเส้นเงินเป้รักผู้การใช่ไหมครับ นะ โอนไปที่ไหน มาที่บัญชีม้าบัญชีม้าไปไหน ก็ไปที่เมียบิ๊กตออีก ไปที่ พี่ชายบิ๊กตอไปที่พี่สาวบิ๊กตอไปที่นายเวรบิ๊กตออีก นะครับแล้วก็มาเมียน้อยบิ๊กตอ เป็นสารวัตรมาเว็บพนันอีก จะใช้บัญชีม้าเดิม ซึ่งมีตำรวจลูกน้องถืออยู่ จะมีรองผู้กำกับคนหนึ่งแล้วก็โอนไป อ้าวเมียบิ๊กตอกันแล้ว พี่ชายบิ๊กตอกันแล้วอ้าวพี่สาวบิ๊กตอกันแล้วนายเวรบิ๊กตอกันแล้ว ต่อไป อ้าวมาส่วยทางหลวงอีก ส่วยทางหลวง คดีกำนันนกเราก็พบเส้นเงินนะ เส้นเงินจาก ผู้กำกับสารวัตร ผมไม่เอ่ยชื่อนะตำรวจทางหลวงแล้วกัน นะ เส้นเงินก็วิ่งมาอีก วิ่งมาที่เดิม ที่บัญชีม้าเดิมอีก นะเห็นไหมครับ แล้วท่านดูเส้นเงินไปไหน ก็ไปที่เดิม นะภรรยาบิ๊กตอพี่ชายบิ๊กตอพี่สาวบิ๊กตอนายเวรบิ๊กตอเห็นไหมครับ ส่วยกำนันนกก็วิ่งไปที่นี่ จะส่วยเว็บพนันก็วิ่งไปที่นี่ จะส่วยยาไอก็วิ่งไปที่นี่ นะครับ จะส่วยเป้ก็ไปที่นี่ แล้วท่านจะเห็นภาพนะครับว่า เป็นเพราะอะไรต้องไม่ให้ผมกลับ เพราะผมไปเจอตอ ทำมาดีแล้วไปเจอตีนเจอตอ เพราะว่าส่วยทั้งหมดมันเข้าไปที่บุคคลอยู่คนเดียว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับข่าวสรุปประเด็น วันนี้เราจะพาคุณไปติดตามอีกหนึ่งการเคลื่อนไหวที่เขย่าระบบยุติธรรมของไทย เมื่อบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ออกมาฟ้องประชาชน ให้ร่วมกันตรวจสอบอำนาจรัฐ หลังเชื่อว่าตนเองกำลังตกเป็นเหยื่อของกระบวนการกลั่นแกล้งทางอำนาจ ก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กถูกคำสั่งให้ออกจากราชการ ซึ่งเขายืนยันว่าเป็นคำสั่งที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมายปกครอง พร้อมทั้งได้ยื่นหนังสือต่อปปช.ศาลปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอความเป็นธรรม แต่สุดท้ายกลับไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน บิ๊กโจ๊กเชื่อว่าเบื้องหลังทั้งหมดอาจมีผู้มีอำนาจระดับสูงที่ได้รับผลประโยชน์จากระบบส่วยในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และต้องการสกัดกั้นเขาไม่ให้เปิดโปงเรื่องนี้ต่อสาธารณชน นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการลุกขึ้น สู้ในที่แจ้งด้วยการเปิดโปงความจริงทั้งหมดผ่านช่อง YouTube ภายใต้ชื่อรายการพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล ความจริงที่ไม่มีใครรู้ การเปิดโปงครั้งนี้ไม่เพียงท้าทายอำนาจของผู้ใหญ่ในระบบ แต่ยังเป็นเหมือนการทดสอบศรัทธาของประชาชนต่อความยุติธรรมของประเทศ แล้วนี่จะเป็นเพียงการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของอดีตตำรวจคนหนึ่ง หรือคือสัญญาณเตือนว่ารัฐไทยกำลังล้มเหลว
มานี่เลยใช่ไหมครับโอเค อันนี้ ผมจะให้ท่านดูเส้นเงินนะครับเส้นเงินนะฮะก่อนที่จะไป อธิบายรายละเอียด ผมจะให้ท่านดูเส้นเงินชนิดที่ท่านไม่เคยเจอมาก่อน ไม่ใช่ที่ทนายต้งทนายตั้มอะไรมานั่นแหละนะ เป็นเส้นเงินที่ผมมีและผมมีมากกว่านี้แต่จะทยอยเปิดไป นะครับแต่ผมจะให้ท่านดูว่าเป็นเพราะอะไร ถึง ต้องให้ผม นะครับต้องให้ผมออกราชการ เดี๋ยวไปเส้นเงินดิไปเส้นเงิน อันนี้ นะครับ ไปเส้นเงินหนึ่งครับ ไปเส้นเงินหนึ่ง เริ่มนะครับ อันนี้เส้นเงินไอซ์ 1,500 กิโลกรัม เส้นเงินนี้เนี่ยคดีนี้ ทำขึ้นสมัยท่านพลตำรวจเอก สุชาติธีรสวัสดิ์ นะ ท่านดูนะครับ เส้นเงินนะครับ เส้นเงินนะครับมีการโอนเข้าบัญชีของบิ๊กตอ นะ บิ๊กตอ จากบิ๊กตอใช้บัญชีม้านะครับเส้นเงินยาเนี่ยนะ ลูกน้องบิ๊กตอพันเอกออ่างพันตรีสออันนี้เป็นการใช้โทรศัพท์ นะครับแล้วบัญชีบิ๊กตอเห็นไหมครับกล้าหาญใช้บัญชีตัวเอง รับเงินยาไอ นะแล้วใช้บัญชีม้านะใช้บัญชีม้านะครับ โอนเข้าบัญชีใครเมียบิ๊กตอ แล้วไม่ใช่บัญชีม้านะครับบัญชีตัวเองนั่นแหละ บัญชีธนาคารตัวเองชื่อตัวเอง นะผมปิดเอาไว้ แต่เดี๋ยววันหลังจะเปิด ผมเปิดแน่ไม่ต้องห่วง นะ เข้าบัญชีบิ๊กเมียไม่พอ พี่ชายบิ๊กตออีก พี่สาวบิ๊กตอเต่าอีก นะ ในเวรบิ๊กตออีก นะครับ อันนี้คือเส้นเงินจาก ยาไอ 1,500 กิโลกรัม คดีก็ยังหมกยังดองกันอยู่ นะครับแต่ผมไม่เคยยุ่งเพราะผมไม่ได้คุมยาเสพติดนะครับแต่วันนี้ผมเปิดไว้เห็นว่า คือความเลวร้ายของผู้นำองค์กร มันเป็นอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับต่อไป ไม่ใช่ดิไปกลับไปครับกลับไปครับ มาอีกอันหนึ่งนะครับ คดีเป้รักผู้การ140 ล้านท่านจำได้นะฮะผมทำคดีนี้ ผมจะชี้ท่านเห็นว่า ทำไม ผมไปเจออะไร ผมถึง ต้องรุมเล่นงานผมขนาดนี้ ผมเล่าให้ท่านฟัง เกิดเรื่องนะครับที่จังหวัดชลบุรี นายเป้ถูกรีดเงิน140 ล้านบาท นะโดยผู้การจังหวัดชลบุรีกับลูกน้อง และคนนอก นายเป้เนี่ยทำเว็บพนันจริงตัวจริงเสียงจริง นายเป้ทนไม่ไหว เพราะว่านายเป้ให้การรับกับผมว่า นายเป้จะให้50 ล้านผู้การไม่เอาจะเอา140ถ้าเอา50 ล้านผมก็จบไปแล้ว ท่านเห็นไหมครับตำรวจทุกวันนี้ มันกลายเป็นโจรผมต้องบอกว่า สมัยโบราณเขาไม่มีอ่ะ ไอ้แบบเอา50 ล้านอย่างเงี้ยนะ50 ล้านก็มากแล้วนะครับ ผมเป็นรองผบ.รับราชการโตมาถึงขนาดนี้ผ่านผู้การ191ยังไม่เคยทำเลยแบบนี้ นะ มันใช้หิริโอตตัปปะตรงไหนไปทำผมอยากจะรู้ นะครับมันใช้สามัญสำนึกตรงไหนไปทำ นะ ผมก็ครั้งแรกไม่เชื่อนะ ไอ้เจ้าเป้เนี่ยเขาก็ให้นักข่าว NGO อะไรพามาหาผม เขามองว่ามาหาผมแล้วจะได้รับความยุติธรรมเพราะเขารู้ว่าผมไม่ได้รับเงินเว็บพนัน วันนี้เขาไปหาตำรวจที่ไหนเขาก็ไม่กล้าไปเพราะเขารู้ว่าตำรวจ มารับเงินเว็บพนัน เขาก็ไม่กล้าไปก็เหลือผมนี่แหละ นะผมไม่รับ คือท่านอย่าเพิ่งเชื่อว่าผมรับไม่รับแต่ท่านฟังผมไปให้เรื่อยๆนะครับวางใจเป็นกลางนะครับ เป้เขาก็เลยให้นักข่าวพามาหาผม ผมก็ลงไปสอบในพื้นที่จนกระทั่งพบ ว่า เป็นจริง นะ เป้นี่เขาว่าแค้น ผมเล่าซ้ำนิดหนึ่งว่าเพราะว่า ผู้การให้ลูกน้องไปขู่พ่อเขาจนเส้นโลหิตสมองแตกขู่จะจับลูกเขาซึ่งอายุแค่10 ขวบ พอถึงลูกเมียเป้ก็เลือดขึ้นหน้าปกติเนี่ยต้องเรียนนะครับว่า ไม่มีเจ้าของบ่อนผู้กระทำผิดกฎหมายคนไหนอยากมีเรื่องกับตำรวจ แต่ที่มีเรื่องกับตำรวจเพราะหลังมันชนฝา นะกูต้องเอามือตายไปข้างหนึ่ง นะเห็นไหมครับพอเอาถึงขั้นตายแล้วเนี่ยมันก็เกิดเรื่อง นะผมผบ.ตร.ดำรงศักดิ์มอบหมายผมเพราะผมเป็นรองผบ.ตร.คุมงานสืบสวนและสอบสวนตามหน้างานนะครับไม่ได้ออฟไซต์ ก็ลงไปก็นึกว่ามันเป็นแค่ผู้การจังหวัดทำแค่นั้นเพราะผู้จัดการเขาไม่รู้เรื่อง ปกติในภาคจังหวัดมันต้องจบแค่ผู้การแค่ผู้จัดการใช่ไหมครับ อ้าวพอลงไปท่านดูนะครับปรากฏว่าอะไร ไล่ไปไล่เส้นเงินไปไล่เส้นเงินมาเอาพบเพียบเลยนะ พันเอกดอนายวอคนนอกนะ ท่านเห็นไหมครับ พันเอกดอเนี่ยนะครับนะ มีเงินโอนเข้าบัญชีเนี่ยเท่าไหร่560 ล้านบาท มันเป็นไปได้ไงท่าน กาอยู่ไหนฮะ นี่เดี๋ยวนะโทษครับอ๋ออยู่นี่โทษครับ ท่านดูนะครับ เงินเข้าบัญชีหมุนเวียนเนี่ย560ล้านบาทท่านดูเลยครับนะ เงินออก175ล้าน เงินเข้า374ล้านออกเห็นไหมครับ มันเป็นไปได้ไงตำรวจมีเงินหมุนเวียนในบัญชี560ล้านบาทแล้วไม่ใช่บัญชี มันเป็นบัญชีตัวเอง เป็นบัญชีเงินเดือน นะครับ นะ เหมือนเดิม พบเส้นเงินเป้รักผู้การใช่ไหมครับ นะ โอนไปไหน มาที่บัญชีม้าบัญชีม้าไปไหน ก็ไปที่เมียบิ๊กตออีก ไปที่ พี่ชายบิ๊กตอไปที่พี่สาวบิ๊กตอไปที่นายเวรบิ๊กตออีก นะครับแล้วก็มาเมียน้อยบิ๊กตอ เป็นสารวัตร นะครับ นะ เป็นรายเดือนทุกเดือน ผมเรียนท่านนะฮะว่าเงินส่วยเนี่ย มันต้องมีเข้าอย่างเดียว ทุกวันที่5ทุกวันที่5ทุกวันที่10ทุกวันที่10นะตั้งแต่ปีไหนท่าน ปี62 63 64 65มาเรื่อยนะครับ อันนี้ท่านเห็นไหมครับสองรายการเลยไหม ไอ้ 1,500 กิโล ส่วยเป้140 ล้านอ่ะเดี๋ยวผมลบนิดหนึ่งอ่ะ ไปต่อครับ มาเว็บพนันอีก เห็นไหมครับเมื่อกี้ ไอ้เป้เว็บพนันเมื่อกี้ไอ้เป้เว็บพนันนะอันนี้เป็นเว็บพนัน นะที่อื่นอีกผมยกตัวอย่างให้แค่บางส่วนนะ ไอ้ฝั่งนี้คือเว็บพนันทั้งหมด เห็นไหมครับจะใช้บัญชีม้าเดิม ซึ่งมีตำรวจลูกน้องถืออยู่ จะมีรองผู้กำกับคนหนึ่งฟอฟันนะและไดดาบ ยอยักษ์ ถือบัญชีม้าเหล่านี้อยู่เห็นไหมครับ แล้วก็โอนไป อ้าวเมียบิ๊กตอกันแล้ว พี่ชายบิ๊กตอกันแล้วอ้าวพี่สาวบิ๊กตอกันแล้วนายเวรบิ๊กตอกันแล้ว เห็นไหมครับ เห็นไหมครับแสดงว่าอะไรครับ บิ๊กตอเนี่ยหล่อเลี้ยงครอบครัวด้วยเงินเหล่านี้ เห็นไหมครับ นะเพราะเงินไปมันไม่มีกลับไง แล้วมันไปตรงเวลาเป๊ะ แล้วก็จะอยู่แค่นี้ ใช้บัญชีม้าเดิมๆนะอยู่แค่นี้นะครับบัญชีม้า เห็นไหม ไปอีกอันครับต่อไป อ้าวมาส่วยทางหลวงอีก ส่วยทางหลวง คดีกำนันนกเราก็พบเส้นเงินนะ เส้นเงินจาก ผู้กำกับสารวัตร ผมไม่เอ่ยชื่อนะตำรวจทางหลวงแล้วกัน นะ เส้นเงินก็วิ่งมาอีก วิ่งมาที่เดิม ที่บัญชีม้าเดิมอีก นะเห็นไหมครับ คอควายนอนหนูอีก ซึ่ง ดาบยอกับรองฟอถือไว้ดาบยอกับรองผู้กับฟอถือไว้ แล้วท่านดูเส้นเงินไปไหน ก็ไปที่เดิม นะภรรยาบิ๊กตอพี่ชายบิ๊กตอพี่สาวบิ๊กตอนายเวรบิ๊กตอ เห็นไหมครับ ส่วยกำนันนกก็วิ่งไปที่นี่ จะส่วยเว็บพนันก็วิ่งไปที่นี่ จะส่วยยาไอก็วิ่งไปที่นี่ นะครับ จะส่วยเป้ก็ไปที่นี่ นะ นี่นะ แล้วมันไม่ใช่บัญชี มาบัญชีตัวเอง นะครับแล้วท่านเชื่อไหมครับว่า วันนี้ตำรวจเนี่ยมีหมดแล้ว แต่ตำรวจก็ไม่เคยแจ้งข้อกล่าวหาบุคคลเหล่านี้ปปช.ก็ไม่เคยแจ้งข้อกล่าวหา ไม่เคยดำเนินการเห็นไหมครับทั้งที่รู้แต่กับผมจะปปช.จะเอาตายอย่างเดียวเลย นะ นะครับ เห็นไหมครับ คนมีเส้นเดี๋ยวคนไม่มีเส้นต่างกัน มาถึงเรื่อง เส้นเงินของผมบ้างอันนี้พูดของเพื่อนละอันนี้พูดกับตัวเองบ้าง ท่านดูนะครับ เส้นเงินของผม ไม่มีเส้นเงินใดๆ วิ่งมาหาผม นะ มีแต่เส้นเงินที่บอกว่า ผู้กำกับภาคภูมิ นะ ยืมเงินจากมินนี่ไม่ใช่ยืมเอางี้มินนี่โอนเงินมาให้ผู้กำกับภาคภูมิซึ่งเป็นลูกน้องผมนะครับท่านจะเห็นนะ มินนี่โอนเงินมาให้กับภาคภูมิท่านดูช้าๆนะครับซึ่งเป็นลูกน้องผมนะแล้วภาคภูมิ ก็โอนเงินต่อไปให้คริส นะครับ โอนครั้งแรกเนี่ยนะครับนะ ครั้งแรกวันที่9มีนาคม66 500,000 บาท นะครั้งที่2วันที่13มีนาคม ไม่เป็นไร ไม่ต้องครับ 500,000 บาทไม่เป็นไร ครั้งที่3วันที่22มีนาคม 200,000 บาท นะ อันนี้ผมไตเติ้ลก่อนว่า ภาคภูมิคริส ยืมเงินจากภาคภูมิ3ครั้ง นะ แล้วคริสก็ใช้บัญชีม้าเห็นไหมครับ นะคริสก็ใช้บัญชีม้าขยายเต็มเลยครับ ขยายเต็มแบบเดิมนะ โอเคคริสก็ใช้บัญชีม้า ชื่อพุทธิพงศ์นะครับนะ ภาคภูมิก็ใช้บัญชีม้า ชื่อ กิติชัด ทีนี้ มาดูต่อว่าไม่รู้ว่าบัญชีม้าหรือบัญชีวัวหรือบัญชีควาย ภาคภูมิกับกิติชัดกิติชัดเป็นน้องเมียของภาคภูมิ นะ คำว่าน้องเมียเนี่ยมันไม่ใช่ บัญชีม้าละ มันก็คือบัญชีของน้องเมียที่ภาคภูมิ ยืมมาใช้ นะ ส่วนคริสก็ใช้บัญชีของพุทธิพงศ์ก็ไม่รู้ว่าเอาบอกว่าไอ้คริสใช้บัญชีม้า นะก็คือไอ้คริสเนี่ยใช้บัญชีนี้ถือบัญชีนี้นะ สรุปแล้วเอาเราติ้งต่างว่าทั้งภาคภูมิทั้งคริสเนี่ยใช้บัญชีม้าทั้งคู่นะ เหมือนกับเมื่อกี้ แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันคืออะไรครับ นะ ครั้งที่หนึ่งเห็นไหมครับ ยืมเงินเมื่อวันที่9นะ ยืมเงินเมื่อวันที่9มีนาคม เห็นไหมครับ ยืมเงินเมื่อวันที่9มีนาคม 500,000 บาทคริสยืม นะ แล้วก็ ต่อมานะครับ นะ ยืมเงินแล้วนะครับ9มีนา 500,000 บาทแล้วก็ ยืมอีกครั้งที่สอง13มีนา อีก 500,000 บาทรวมแล้วคริสเนี่ย ยืมเงินจาก ภาคภูมิเนี่ย2 ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง500,000นะ แล้วก็ครั้งที่สองอีก 500,000นะครับนี่ 500,000ครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ เดี๋ยว นะครั้งหนึ่งมี 500,000นะครับครั้งที่สองก็ 500,000อีกนะอันเดียวเลย มินนี่นะมินนี่ก็ให้ยืมมาถูกไหมครับมินนี่ก็พูดง่ายว่ามินนี่ก็โอนเงินเข้าหา บัญชีม้าคริสถูกไหมครับ ยอด1 ล้านเห็นไหมครับยอด1 ล้าน แต่อะไรครับ คริสหนักกว่านั้น นะคริส ต่อมานะ วันที่14มีนาคม นะ14มีนานะครับ นะ เห็นไหมครับ14มีนานะคริส ตัวครับ เดี๋ยว พอ14มีนา คิดโอนเงินคืนไป ให้ภาคภูมิเพราะภาคภูมิบอกว่า คิดโอนเงินคือพูดง่ายว่า คิดเนี่ย ยืมเงินจากภาคภูมิไอ้ภาคภูมิก็ไปยืมเงินจากมินนี่แฟนตัวเอง โอนมาให้คิดล้านหนึ่ง เสร็จแล้วไอ้คิดก็โอนเงินไปคืน ไอ้ภาคภูมิภาคภูมิก็บอกว่าให้โอนเข้าบัญชีของกิติชัดว่าเป็นน้องเมียตัวเอง นะเดี๋ยวจะไปใช้มินนี่ นะ ต่อมาอีกอันหนึ่ง คิดวันที่22นะคิดก็ยืมภาคภูมิมาอีก 200,000มันก็เหมือนเดิมอ่ะไอ้ภาคภูมิก็ไปยืมไอ้มินนี่เพราะเป็นแฟนกัน ไอ้คิดพอ23ปั๊บ โอนเงินไปคืนไอ้ภาคภูมิ เพราะนั้นอะไรครับ คิด ยืมเงินจากภาคภูมิทั้งหมดล้านกับ200,000แล้วก็โอนคืนหมดล้านกับ200,000อันนี้นะครับ อันนี้ผมเอามาส่วนหนึ่งนะครับ ผมถามท่านต่อว่าแตกต่างกับเมื่อกี้ยังไง เดี๋ยวกลับไปเมื่อกี้สักชาร์ตหนึ่ง กลับไปอีก ส่วยเป้เห็นไหมครับ ชาร์ตอันนี้คืออะไร ท่านเห็นนะครับว่า อันนี้มันมีแต่ไปอย่างเดียวเห็นไหมไปอย่างเดียวมันไม่มีกลับเห็นไหม มันไม่มีกลับแล้วมันไปทุกวันที่5ทุกวันที่5ทุกวันที่10เห็นไหมครับ มันไม่มีกลับอ่ะเห็นไหมท่าน นะ เอาไปอีกชาร์ตหนึ่ง เห็นไหมครับทุกชาร์ตมันมีแต่ไปอย่างเดียวมันไม่มีกลับเห็นไหมท่าน นะ เอาไปอีก ทุกชาร์ตเห็นไหมส่วยทุกส่วยมันไปอย่างเดียวมันไม่มีกลับอ่ะ มันไม่มีถอยหลังมีแต่เดินมีแต่เดินเดินหน้าเอากลับไปที่เดิมกลับไปทางขวาครับ แต่ของลูกน้องผมเนี่ย มันไปและกลับ ด้วยเหตุนี้ ถึงเล่นงานผมไม่ได้ไง เพราะผมไม่ได้เกี่ยวข้อง ส่วนมันจะไปยืมเงินกันก็เรื่องของมันถูกไหมครับมันจะเกี่ยวอะไรกับผมล่ะ แล้วมาตั้งข้อหาผมว่าอะไรครับเรียกรับเว็บพนันจากมินนี่ แล้วทั้งที่ไอ้มินนี่ก็ไม่ได้มีธุรกรรมอะไรกับผม และมินนี่ ก็ถูกจับและมินนี่ก็บอกว่าตำรวจพยายามบังคับเขาว่าให้ซัดทอดผม แล้วผมจะไปรับเงินอะไรจากมัน ผมถามนะครับว่า คนเราอะถ่ายรูปคู่กันเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำชั่ว นะครับมันต้องคุณต้องไปสอบให้ดีๆก่อน นะฮะ แต่นี่ มันสอบเพื่อหวังผลมาต่างของผมนะครับของผมลงไปสอบเพราะเหตุเกิดแล้วผมก็สอบไล่ไปจนเจอแต่เนี้ยสอบเพื่อหวังผลว่าต้องการจะเล่นงานผม แต่เพียงแต่ว่าเอาลูกน้องผมมาก่อนแต่มันไม่ถึงผม มันมีช่องโหว่ลูกน้องผมอยู่ที่ว่าพันเอกภาคภูมิไปเป็นแฟนกับมินนี่ ซึ่งพันเอกภาคภูมิเนี่ยเป็นมือทำงานผม แต่ผมยอมรับว่า ผมเนี่ยกำกับลูกน้องไม่ดี นะเราทำงานแบบนี้เราจะต้องไม่ไปเกี่ยวข้องกับคนทำเว็บพนัน แต่ท่านต้องเข้าใจว่า ผมเนี่ยจะไม่ปฏิเสธเลยว่า ผมรู้หรือไม่รู้นะครับแต่ข้อเท็จจริงคือ ผมไม่รู้หรอกว่าใครเป็นแฟนใครใครมีเมียน้อยใคร นะครับใครไปหลับนอนกับใครผมไม่รู้ นะครับต่อให้ท่านเป็นเจ้าของบริษัทท่านก็ไม่รู้หรอก นะครับนะแต่ประเด็นหลักคือเมื่อลูกน้องมันยืมเงินกันตรงนี้นะครับแล้วมันคืนกันครบนะครับ มันคืนกันครบตรงนี้นะครับ แล้วมันจะเป็นเว็บพนันตรงไหน นะครับถ้าเว็บพนันมันต้องตรงวันนะเข้าวันที่ตรงทุกวันที่5ทุกวันที่5ทุกวันที่10ทุกวันที่10นะครับเอาต่อมานะครับ ถามว่าไอ้เจ้าคิดเนี่ยนะครับ อยู่กับผมตั้งแต่ผมเป็นพลตรี ตั้งแต่มันร้อยพลเอก นะครับ แล้ว อยู่กับผมตั้งแต่ปี56 55แล้วผมก็ใช้มันเนี่ย โอนเงินให้พ่อแม่ผม ให้น้องชายผมค่าสาบานพ่อแม่ผมใช้ตั้งแต่ปี55 56แล้วถามว่าเว็บพนันมินนี่เกิดปีไหนปี65 นะครับ มันคนละเรื่องกันเลยนะครับผมใช้ไอ้นี่ทำธุรกรรมตั้งแต่ปี5556จนถึงปัจจุบันก็แค่ฝากเงินโอน แล้วผมจะไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันตรงไหน ด้วยเหตุนี้อนุกรรมการปปช.จึงมีมติ9-0เอาอะไรผมไม่ได้ นะครับเพราะผมไม่มีเว็บพนัน นะครับนะอันนี้ผมเล่าให้ท่านฟังแล้วท่านจะเห็นภาพนะครับว่า เป็นเพราะอะไรต้องไม่ให้ผมกลับ เพราะผมไปเจอตอ ทำมาดีแล้วไปเจอตีนเจอตอ เพราะว่าส่วยทั้งหมดมันเข้าไปที่บุคคลอยู่คนเดียวแล้วไปหล่อเลี้ยงครอบครัวของบุคคลนี้ นะครับ มันมีมากกว่านี้อีกอะนะแต่เดี๋ยวจะค่อยๆเปิดไป นะ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้ไอ้โจ๊กจึงต้องออก
จากอดีตนายตำรวจมือปราบสู่ชายที่ลุกขึ้นมาท้าทายอำนาจรัฐด้วยความเชื่อว่าความยุติธรรมยังมีอยู่จริงการที่บิ๊กโจ๊กออกมาเปิดโปงกระบวนการส่วยอิทธิพลไม่เพียงสะเทือนระบบตำรวจเท่านั้นแต่ยังกลายเป็นคำถามใหญ่ของสังคมว่าเมื่อกลไกของรัฐไม่สามารถคุ้มครองความถูกต้องได้ประชาชนจะยังศรัทธาในระบบยุติธรรมนี้ต่อไปหรือไม่หลายฝ่ายมองว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของเนปาลโมเดลที่ประชาชนลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงประเทศแต่อีกด้านหนึ่งก็มีคำถามว่าเจตนาที่แท้จริงของบิ๊กโจ๊กคือต่อสู้เพื่อประชาชนหรือกลับมาทวงอำนาจที่ถูกพรากไป คำตอบทั้งหมดคงอยู่ที่เวลาจะพิสูจน์ติดตามความเคลื่อนไหวต่อไปได้ในตอนหน้าของรายการจับข่าวสรุปประเด็นรายการที่จะพาคุณเข้าใจข่าวลึกกว่าที่เห็น